ตัวนี้ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตฉีดสเปรย์ลบหน้านิดนึงนะคะ อืมสองข้างห่างเท่ากัน แล้วก็คิ้ว คิ้วประมาณนี้ คิ้ว คิ้ว แล้วก็ ตรงจมูก ก็เอาแบบเป็นสันเลยแล้วกันนะคะ ดวงตาก็ต้องกลมหน่อยค่ะ โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็เป็นตาสองชั้น โอเค อีกข้างหนึ่ง คิ้วคิ้ว โอเค ข้างหนึ่ง นี่ร่างๆไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะปัดขึ้น โอเค ยิ้มนะคะ เลยให้มันเป็นจุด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 อย่างนี้ ก็เดี๋ยวเราจะทำการแตะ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  หนึ่ง โอเค สวัสดีค่ะ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการ redrawing redrawing your face กันนะคะ ก็คือเราจะมาวาดหน้าให้กับเพื่อนๆทุกคนใหม่กันนะคะ โดยอุปกรณ์ที่เราจะใช้อะวันนี้ก็จะมีเป็น สมุดแบบนี้ เอามาใช้สำหรับร่างภาพอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค เราเราไปเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกก็เดี๋ยวเราจะใช้เป็น ดินสอร่างภาพก่อนนะคะอืมก่อนอื่นก็เดี๋ยวเราขออนุญาตฉีดสเปรย์ลบหน้ากันก่อนนะคะ ตัวนี้ โอเค แล้วก็ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตฉีดสเปรย์ลบหน้านิดนึงนะคะ โอเค ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาร่างแบบคร่าวๆกันก่อนละกัน ก็ เดี๋ยวจะวาดในส่วนของดวงตาประมาณนี้ อืมสองข้างห่างเท่ากัน แล้วก็คิ้ว คิ้วประมาณนี้ คิ้ว คิ้ว แล้วก็ ตรงจมูก ก็เอาแบบเป็นสันเลยแล้วกันนะคะ เป็นสันสวยๆแบบนี้ โอเค แล้วก็ ปากนะคะ ปากก็ถัดมานิดนึง อืม โอเค คิ้วก็หนาหน่อย จะได้ไม่ต้องเขียนคิ้วเพิ่ม โอเค แล้วก็ขอบตาเป็นตาสองชั้นนะคะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะคะ อันนี้เป็นแบบคร่าวๆนะ โอเค โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มวาดกันเลยแล้วกัน ก็ดวงตาก่อน ดวงตาก็ประมาณนี้ ตรงนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งจะเป็นประมาณตรงนี้ โอเค วาดจากฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน ดวงตาก็ต้องกลมหน่อยค่ะ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็เป็นตาสองชั้น โอเค อีกข้างหนึ่ง ประมาณนี้ แล้วก็มีขอบตาข้างล่างนิดนึง ฝั่งนี้ด้วย ตาข้างล่าง แล้วก็เป็นตาสองชั้น โอเค แล้วก็มาทำเป็นคิ้ว ตรงนี้กัน คิ้ว คิ้ว โอเค ข้างหนึ่ง นี่ร่างๆไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะปัดขึ้น โอเค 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 อือฮึ โอเค อันนี้ร่างก่อน เดี๋ยวเราจะมีการเติมสีอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นในส่วนของจมูก ตรงนี้ชึบ มีสันสวยๆเลย ชึบ สันแบบนี้ โอเค แล้วก็จะเพิ่มรอยตรงนี้นิดนึงให้มันเห็นสันชัดๆนะคะ โอเค แล้วก็ปาก ยิ้ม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 นะคะ ยิ้ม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  โอเค เรียบร้อย โอเค งั้นเดี๋ยวตอนแรกเดี๋ยวเรามาทำการลงสีเป็นขอบปากกันก่อนนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะลงสี ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะค่อยเติมสีปากอีกทีนึง ลงสีขอบกันก่อนนะคะ โอเค สีชมพูประมาณนี้แล้วกันนะคะ จะได้ไม่ต้องแดงเกินนะ โอเค แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของสี ก็จะลงเป็นหัวใหญ่แบบนี้ ลงเป็นสีปากนะคะ เดี๋ยวทำให้ดู อ่ะ อันนี้จะเป็นสีปากคร่าวๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มลงกันเลย โอเค แล้วก็ ต่อมาเดี๋ยวเราจะ เอ้ย ลืมเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลงแก้มกันนะคะ แก้มแบบนี้ตรงนี้ข้างๆนะคะ ก็จะลงแบบนี้เลยให้มันเป็นจุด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 อย่างนี้ ก็จะต้องลงเป็นจุดบางๆแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการแตะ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 โอเคนะคะ โอเค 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 แล้วก็แตะนิดนึงนะ โอเค แล้วก็ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะลงเป็นสี ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะลงเป็นสีของดวงตาด้วยปากกาหัวใหญ่แบบนี้ ดวงตานะจะต้องมีความดำสนิทนะคะ แล้วก็คิ้วก็ต้องดำสนิทเหมือนกัน ก็จะลงสีดวงตาแบบนี้ ประมาณนี้ แล้วก็จะมีขอบตาข้างบนให้เห็นตาสองชั้นชัดๆแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลงเป็นสีคิ้วด้วย ชึบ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  ก็จะเป็นสีคิ้วประมาณนี้ ของจริงจะสวยกว่านี้อยู่แล้วนะคะ อันนี้แค่ร่างๆเฉยๆนะคะ โอเค ดูสีดวงตากันก่อน โอเคข้างโอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้ นี่โอเค ต่อมาก็ ต่อมาก็จะเป็นคิ้วนะคะ คิ้ว โอเค อีกข้างหนึ่งโอเค ประมาณนี้ คิ้วก็จะเข้มแล้วก็หนาด้วยนะคะ จะได้ไม่ต้องไปเขียนคิ้วบ่อยโอเค แล้วก็เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะทำการปัดเศษ นวดหน้าด้วยการปัดเศษหมึกปากกาที่มันยังเหลืออยู่ให้มันเนียนนะคะ โอเค โอเค นิดนึง ตรงแก้มก็ต้องปัดให้เนียนนิดนึงนะคะ โอเค โอเค เรียบร้อยค่ะ